เข้าห้องคลอดแล้ว แจ็ค แฟนฉันว่าที่คุณพ่อป้ายแดงตื่นเต้นจะได้เจอน้องคากิลูกชาย หลังภรรยาสุดที่รักใบหม่อนเข้าห้องคลอดแล้ว ตื่นเต้นมากๆสำหรับว่าที่คุณพ่อป้ายแดงอย่างนักแสดงอารมณ์ดีแจ็ค แฟนฉันที่วันนี้ 28 กรกฎาคม ภรรยาสุดที่รักใบหม่อน กิติยาเข้าห้องคลอดแล้วก่อนหน้านี้ใบหม่อนว่าที่คุณแม่ได้เผยว่าตนเองตั้งท้องครบกำหนด 9 เดือนมาได้พักสักแล้ว แต่น้องคากิลูกชายก็ยังไม่มีวี่แววจะออกมาทักทายโลกกว้าง ซึ่งในอินสตาแกรมของแจ็ค แฟนฉัน ได้ลงภาพของใบหม่อน เตรียมพร้อมเข้าห้องคลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเขียนข้อความว่า อีก1 ชั่วโมงเจอกันครับคากิ ด้านมดดำพี่คนสนิทได้ลงคลิปของแจ็ค แฟนฉันตื่นเต้น ร้องไห้ตื้นตันใจ ที่จะได้เจอน้องคากิลูกชายแล้ว พร้อมกับบอกว่าสงสารและเป็นห่วงภรรยามาก ซึ่งมดดำได้เขียนอวยพรไว้ว่า ดีใจด้วย อีกชั่วโมงจะเป็นพ่อคนแจ็ค แฟนฉันแม่คนเบมัน .kj ดีใจด้วยขอให้ทุกอย่างออกมาโดยปลอดภัย ไม่เคยคิดคนอย่างอีแจ๊คจะมีลูก หลายคนต่างเข้ามาอวยพรแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม เลยทีเดียวกับคุณพ่อป้ายแดงแจ็ค แฟนฉัน